สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลแนนนะคะ วันนี้แนนมีรถ Ford Ranger Raptor นะคะ 2.0 นะคะ BI Turbo นะคะลูกค้า เป็น 4WD Gear Auto นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2021 นะคะลูกค้า เป็นสีดำนะคะ เลขไมล์เพียง 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะลูกค้า ราคาอยู่ที่ 149,900 บาทนะคะลูกค้า เครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้นะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ ไฟตัดหมอก จังด้านหน้าหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้กันไปเลยนะคะ ล้อแม็กนะคะ บันไดข้าง ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถกัน ภายในนะคะ คอนโซลสีดำนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอวิทยุ CD MP3 นะคะ Air Auto คันนี้เป็นเบาะหนังสีดำตัดกับด้ายสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าเท่ๆเลย เบาะนะคะปรับไฟฟ้านะคะลูกค้า มาชมนะคะ ด้านหลัง โอ้โห สวยงามเลยนะคะลูกค้า เบาะหนังสีดำตัดกับด้ายสีน้ำเงินนะคะ เท่มากๆ คันนี้นะคะหายากแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0830560474 เดี๋ยววันนี้แนนต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ